โรงเรียนศึกษาสงเคราะห์แม่ฮ่องสอน สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ เปิดทำการสอนเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2517 แรกเริ่มใช้อาคารเรียนของโรงเรียนฮ่องสอนศึกษา และมีว่าที่ร้อยตรีปัญญา จีนาคำ ดำรงตำแหน่งครูใหญ่เป็นท่านแรก จากนั้นได้ย้ายมาตั้งที่แห่งใหม่ เมื่อวันที่ 26 ธันวาคม พุทธศักราช 2520 ณ เลขที่ 202 หมู่ 1 ตำบลปางหมู อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน อยู่ห่างจากตัวเมืองประมาณ 7 กิโลเมตร โดยมีความพร้อมทางภูมิศาสตร์ ใกล้แหล่งชุมชน และการคมนาคมสะดวก เหมาะสำหรับการจัดการศึกษาแก่เด็กชาวเขา ประกอบด้วย 8 กลุ่มชาติพันธุ์ ได้แก่ กะเหรี่ยง ไทยใหญ่ ลาหู่ ลีซู ม้ง ปะโอ ละว้า และจีนยูนนาน ในรูปแบบของโรงเรียนสหศึกษาประเภทอยู่ประจำ จัดการศึกษาตามหลักสูตรของสถานศึกษา ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เพื่อมุ่งเน้นทักษะวิชาการ แบ่งเป็น 5 แผนการเรียน ดังนี้ แผนการเรียนสายสามัญ 1. แผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ 2. แผนการเรียนศิลป์ทั่วไป ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน 3. แผนการเรียนกีฬา สายการเรียนทวิภาคีระดับ ปวช 1. สายพาณิชยการบัญชี 2. สาขาการก่อสร้าง การบริหารจัดการสถานศึกษา นำโดยนางสรัญญา ทับน้อย ผู้อำนวยการ ใช้กระบวนการการทำงานร่วมคิดร่วมทำ ส่งผลให้นักเรียนมีสุขภาพกายแข็งแรง สุขภาพจิตดี พร้อมต่อการเรียนรู้ มีทักษะชีวิต ทักษะวิชาการ และทักษะอาชีพ